สวัสดีเช้าที่แสนสดใสนะคะทุกคนวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีเลยนะคะ ที่เป้จะพาทุกคนไปดูกับทีมติดตั้งของ EV Power ค่ะว่า
ทีมงานของเราเนี่ยมาทำอะไรกันที่โฮมไทยรีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งโฮมไทยรีสอร์ทนะคะได้ติดต่อ EV Power มาค่ะ แล้วแจ้งปัญหาว่าที่ผ่านมาค่ะรีสอร์ทมีค่าไฟแพงมากในแต่ละเดือน เพราะว่ามีการใช้ไฟในช่วงกลางวันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย เมื่อเราได้ทราบปัญหานี้แล้วนะคะ เราก็รีบเข้ามาทันทีเลยค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ป้อมเลยค่ะ เป็นทีมงานติดตั้งของ EV Power เหมือนกัน วันนี้พี่ป้อมทำอะไรบ้างคะที่มาหน้างานบ้านลูกค้าวันแรก
ครับวันนี้จะเป็นการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ สิบ เค สาม เฟสนะครับ ตัวนี้วันนี้เราจะมาดูหน้างานติดตั้งนะครับ ก็จะติดที่หลังคาตรงนี้แล้วก็เมทัลชีทด้านล่าง แล้วก็จุดตู้ไฟที่เราจะใส่เพิ่มอยู่อีกด้านหนึ่งครับ ก็วันนี้ step งานก็น่าจะต้องขึ้นแผงโซล่าให้เสร็จก่อนเนาะส่วนระบบไฟอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับ
โอเค
ครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ
ได้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่าค่ะ ว่าทีมงาน EV Power เขาได้ทำอะไรไปบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะ ทางทีมช่างค่ะได้ทำการเคลียร์พื้นที่หลังคาพร้อมกับวางรางค่ะ เพื่อนำแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยขึ้นมาวางไว้บนหลังคา แล้วก็เดินสายไฟ ดี ซี นะคะ ไว้รอเชื่อมต่อกับระบบไฟแล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์ค่ะ พอมาในขั้นตอนถัดไปนะคะ ทางทีมช่างค่ะได้ทำตามแบบที่วางไว้เลย คือติดตั้งตัวอินเวอร์เตอร์แล้วก็ตู้ combiner หรือตู้ ดี ซี นะคะ ให้อยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงกับตู้ main breaker ของบ้าน พอทำการเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าเข้าด้วยกันทั้งหมดนะคะ ทางทีมงานของ EV Power เนี่ยก็ทำการ on ระบบให้ในแอปพลิเคชัน Fusion Solar เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ติดตั้งกันไปเสร็จแล้วค่ะสำหรับโฮมไทยรีสอร์ทนะคะ ตอนนี้ค่ะจะติดตั้งอยู่ที่
สิบ กิโลวัตต์ สาม เฟสนะคะ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดอยู่ที่ สิบแปด แผงนั่นเองค่ะ
ใช้เวลาติดตั้งนะคะอยู่ที่ สอง วันก็สามารถใช้ไฟฟรีจากโซลาร์เซลล์ได้โดยที่ไม่ต้องรอนานเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ซึ่งการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะคะ ก็สามารถดูกำลังการผลิตของแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ ได้แบบเรียลไทม์เลยผ่านแอปพลิเคชัน Fusion Solar นั่นเองค่ะ โดยแอปพลิเคชันนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากสะดวกต่อผู้ใช้งานด้วยค่ะ โดยที่มาดูแอปกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือจะเป็นตัว พี วี นะคะที่ผลิตลงมาค่ะ ตอนนี้จะผลิตอยู่ที่ สองจุดแปดเก้าสอง ค่ะ ซึ่งที่บ้านตอนนี้โฮมไทยรีสอร์ทนะคะ ใช้โหลดไฟอยู่ที่ สองจุดเก้าศูนย์ศูนย์ นั่นเองค่ะ เห็นได้ว่านะคะว่าโซลาร์เซลล์ตอนนี้กำลังผลิตได้ตอบโจทย์สำหรับตัวโฮมไทยใช้อยู่ตอนนี้เลย ส่วนดึงกิจจากการไฟฟ้านะคะ ตอนนี้ดึงมาแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด แปลว่าส่วนนี้ค่ะก็คือดึงเพื่อไปเลี้ยงตัวอินเวอร์เตอร์เท่านั้นเอง เห็นไหมล่ะคะว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยในช่วงกลางวันสามารถลดค่าใช้จ่ายไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าของของโฮมไทยรีสอร์ทนะคะ คือคุณใจค่ะก็เป็นเจ้าของของโฮมไทยรีสอร์ทนะคะ วันนี้เป้ก็อยากถามคุณใจค่ะว่าทำไมถึงเลือกของทีมงานของ EV Power คะ
ก็ผมแบบเอาจริงๆผมไปดูที่ Facebook มาครับเห็นจาก
อ่า
Facebook ครับก็จากที่พี่สัมภาษณ์คนอย่างนี้แหละครับ
อ๋อ
อ๋อผมก็เลยตัดสินใจโทรมาเพราะเห็นว่าแบบ การตลาดเขาแบบทำคอนเทนต์เพราะแบบแบรนด์อื่นผมไม่เห็นเขาทำอะไรเลยผมก็เลยมองว่าเขาอะดูแลลูกค้าดีกว่าคนอื่นแล้วผมก็ไปดูมาว่าที่บริษัทเนี้ยเขามีมาตรฐานเขาไม่ทิ้งลูกค้าครับ
อ่าค่ะก็ยังไงเป้ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ไว้วางใจกับทางบริษัทเราค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวเชียงใหม่หรือมาพักผ่อนหย่อนใจอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากจะมาพักอยู่แถวๆอำเภอสันป่าตองอย่างเงี้ยค่ะมาได้ยังไงบ้างคะคุณใจ
ก็ขับเข้ามาได้เลยครับหรือว่าโทรมาหรือจะจะติดต่อจากทาง Facebook ก็ได้ครับ
ถ้าใครสนใจที่จะมาพักที่โฮมไทยรีสอร์ทเนาะก็สามารถมาได้ตาม location เดี๋ยวเป้ทางทีมงานจะทิ้งไว้ทางด้านล่างนี้เลยนะคะยังไงแล้ว ถ้าใครอยากมาพักมาได้เลยนะคะ ใครนะคะที่อยากใช้ไฟฟรีด้วยระบบโซลาร์เซลล์นะคะติดต่อเรามาค่ะ EV Power พร้อมให้คำปรึกษาและบริการผ่านทุกช่องทางนี้เลยค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่แล้วหาที่พักไม่ได้โฮมไทยรีสอร์ทค่ะจังหวัดเชียงใหม่พร้อมให้บริการนะคะแล้วก็เป้จะทิ้ง location โฮมไทยรีสอร์ทแล้วก็เบอร์โทรติดต่อไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะยังไงปูเป้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย